วันนี้มาแจ้งข่าวดีนะครับเงินเยียวยาน้ำท่วม 9,000 บาทพร้อมจะโอนให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เน้นย้ำนะครับว่าจังหวัดที่ผมจะอ่านดังต่อไปนี้ ไม่ได้ได้พร้อมกันทั้งจังหวัดนะครับมันขึ้นอยู่กับความพร้อมเอกสารหลักฐานไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านตำบลอำเภอและจังหวัดที่ยื่นไปว่าเอกสารหลักฐานครบหรือเปล่ามิฉะนั้นจังหวัดที่ผมอ่านผมจะใช้คำว่าบางส่วนนะครับเพราะไม่ใช่ทั้งหมด เริ่มแรกจะทยอยโอนเริ่มตั้งแต่วันแรกคือวันที่3พฤศจิกายน 2568 ไล่เรียงไปคือจังหวัดเลยบางส่วน เพชรบูรณ์บางส่วนพิจิตรบางส่วนชัยนาทบางส่วนอยุธยาบางส่วนสิงห์บุรีบางส่วนอ่างทองบางส่วนปทุมธานีบางส่วนสมุทรปราการบางส่วนจันทบุรีบางส่วนตราดบางส่วนและสระแก้วบางส่วนอันนี้คือวันที่3และวันที่4ที่จะโอนคือพระนครศรีอยุธยาบางส่วนและพิจิตรบางส่วนย้ำว่ามันอยู่ที่เอกสารหลักฐานของคุณว่ามันพร้อมแค่ไหน ทีนี้ประเด็นสำคัญแล้วเราจะตรวจสอบยังไงคุณสามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะครับนี่ฮะของกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณเข้าไป และ จะรู้เลยมันจะมีขั้นตอนบอกนะครับว่าของคุณอยู่ในขั้นตอนไหนที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่ ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนหรือยังครับเพราะเขาโอนผ่าน